สวัสดีทุกคนทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่นเกมของมิสเตอร์บีนั่นเอง มาเล่นกันเลย โว้วสนุกนะเนี่ย ผมไป ด่านหนึ่งก่อน ผมแต่งชุดเป็นอินทระอาชีวศึกษา นี่ไปเลย ไปแล้วเข้า ติ๊บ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  โอ้ โหน่าจะยากนะเนี่ย อันเนี้ย ตุ๊ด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 กับโดนนะทุกคน จึ๊บจึ๊บจึ๊บมีอะไรโดนไหม ไม่รู้ ไม่รู้อรุณไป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  ปิ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บติ๊โอ้ยโอ้ อุ้ยตายเลยทุกคน เกือบถึงแล้ว คนพวกผมเกือบถึงแล้วอ่ะโอ้ยอะ ไป เจ๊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  เอ๋ตัวเอง เอ๋ตัวเองจะเอ๋ตัวเอง สวัสดีนะตัวเอง ดีนะตัวเองหวัดดีนะตัวเอง หวัดดีนะตัวเอง ไม่นะ ไม่ อยากเติม ไม่จริงโอ้อีกแล้วทุกคนไม่ โอ้โหปิดเพลงดีกว่าดังก็ดัง โอ้เฉียวเฉียวครับทุกคนเฉียวเฉียว อ๋อ เพิ่งตายสดๆร้อนเมื่อ กี้เลยนะครับผม โอ้ยกับโดน จิกบูมจิกบูมชิกชิกบูมชิกบูมแล้วก็บูมชิกชิก ความหวังของผมไม่เนาะ สิ้นสุดไป สิ้นสุดไปแล้วสิ้นสุดไปแล้ว สิ้นสุดไปแล้ว เดินแบบไม่ต้องกลัวอีหยัง เดิน แบบไม่ต้องกลัวอีหยัง โอ้โห ไม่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  What the fuck หลายรอบมาเลยแป๊บเดียวปาไป3 นาที3แล้วเนี่ย แล้วผมแทบไม่ได้เล่นเลย นี่นี่ นี่นี่ เวอร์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 ว้าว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  ว้าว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  โอ้ทุกคนผมจะถึงแล้ว โอ้โหทุกคนกับแตกอะทุกคน จุ๊บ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  โอ้ เฮ้ย ขอโทษตัวที่รบกวนผมขอไปจามก่อนแป๊บนึง ผมจามเสร็จแล้ว อุ๊ยยอมไม่ยอม จุ๊บ เห็นไหมโอ้ย ว้า ได้เงิน200,000แล้ว กว่าจะรอดคนปาไป5 นาที5 นาที โอ้โห ฮะ ไปได้เลย ง่ายๆอันนี้ เฮ้ย อ๋อรู้ละ ทุกคนโอ้โหด่านยาก โอเคโอเค ผมรู้แล้วด่าน3อ่ะ โอ้ยผมไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จิมันไปไวเกินทุกคน โอ้ไปโคตรไวอ่ะ ดีสุนาเด อาตูเดสุนิสุลาเวชิโนเวชิโนดันคลาย ตึงตะรีตุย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 ตุ ตุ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  ซาการาบูชา จุ๊บจุ๊บโอ้ยเสียไม่ไหวแล้วทุกคน โอ้ยเจอกันใหม่ เจอกันใหม่เด้อ เจอกันวันพรุ่งนี้